สวัสดีค่ะแม่แม่ๆค่ะแม่แม่ตั้งครรภ์ทั้งหลายวันนี้เรามีอีกตัวหนึ่งที่แบบว่ามีแล้วอุ่นใจมากๆ นั่นก็คือที่ฟังเสียงหัวใจทารกหรือว่าฟังเสียงหัวใจลูกของเรานั่นเองเพราะว่าอุ่นใจมากๆเลยเนาะก็ฟังทุกวันนะคะทุกคนสามารถใช้ได้ตั้งแต่แม่ท้อง สิบหก สัปดาห์ขึ้นไปนะทุกคนเราจะใช้เป็นถ่าน สอง เอ เนาะซื้อถ่าน สอง เอ มาใส่นะทุกคน สอง ก้อน ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ใช้ง่ายมากแค่มีนี่เจล transition gel เนาะที่จะช่วยจับ detect เสียงหัวใจน้องได้ดีนะทุกคนต้องใช้เจลแล้วก็แค่เอาผกจิ้มไปนะทุกคนก็ได้ฟังเสียงหัวใจน้องแล้วได้แล้วแล้วก็ได้ยินมาเป็นอะไรที่แบบตื้นตันแล้วก็อุ่นใจมากๆเลยว่าลูกเราแข็งแรงปลอดภัยดีนะอยู่ในท้องเราเราก็จะสบายใจได้นะคะแล้วก็เล่นกับคุณพ่อคุณพ่อก็จะฟังทุกวันเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวพ่อแม่ลูกนะคะทุกคนแล้วก็เสริมสร้างพัฒนาการน้องด้วยนะคะ ใช้ก็คือง่ายมากแค่ทาเจลเอาผกจิ้มที่ส่วนหลังของน้องเนาะใช้ได้ตั้งแต่ สิบหก สัปดาห์ขึ้นไปนะคะแล้วก็เสียงหัวใจเด็กทารกในครรภ์เนี่ยจะอยู่ที่ถ้าปกติก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาทีมันจะมีเลขโชว์บอกแบบนี้นะคะทุกคนก็ถ้าสมมติเร็วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิดๆอาจจะไม่เป็นไรอาจจะเป็นช่วงที่น้องดิ้นได้เราก็ค่อยมาวัดซ้ำคุณแม่ยังไม่ต้องตกใจนะคะแล้วราคาดีงามมากแล้วมันใช้งานได้จริงไม่เป็นอันตรายต่อลูกน้อยในครรภ์นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูจ้าเดี๋ยวลองทาเจลก่อนนะคะทุกคนเขามีเจลแถมมาให้นะ ได้ยินชัดไหมคะมันต้องเป็นแบบปัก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 